เดี๋ยววันนี้พามารู้จักนักแข่งแรลลี่ดีกรีแชมป์ประเทศไทย
แล้วก็แล้วก็เป็นเจ้าของอู่ทำรถอินไซต์
ใช่ซูซูกิคันนี้พี่มันคือแชมป์อะไรพี่
รถ แชมป์ประเทศไทย Super ทู ดับเบิลยู ดี Category ทู รถคันนี้รวมทำรวมซื้อรถทั้งหมด
ก็แข่งได้เลย
เก้าแสนล้านหนึ่งไม่เกินเนี้ย
รถที่พี่ใช้คือรถอะไรพี่
เอ่อ Revo ครับ มันเป็นรถบ้านเราเนี่ยแหละ แต่ว่า part โป่งล้อกันชนหน้าอะไรพวกนี้มันจะเป็นสเปคออสเตรเลีย เขาเรียกว่า จี อาร์ เอส กันชนหน้าโป่งเปิงอะไรก็ประมาณแสนกว่าบาทแค่นี้นี่
อ๋อโอ้อยากให้พี่เขาจำลองสถานการณ์ตอนที่เขาเป็นเน
ได้ครับ ได้ครับ ประมาณสัก สี่ร้อย
ครับ
บิดซ้ายขวาสะพานปูน สองร้อย เหลือ ห้าสิบ ก็บิดซ้าย
อ่าครับ
ขวาขึ้นสะพานปูนตรงไป พยายามพูดให้น้อยสั้นที่สุดให้เข้าใจง่ายที่สุดประมาณนี้ครับ อีก หกร้อย จีตันขวาขึ้นทางเมน
เดี๋ยววันนี้พามารู้จักนักแข่งแรลลี่ดีกรีแชมป์ประเทศไทย
แล้วก็แล้วก็เป็นเจ้าของอู่ทำรถอินไซต์
ใช่มี Revo ที่ใส่เวเลอร์กับยาง อาร์ ที เอ็กซ์
Revo เห็นว่าเป็นตัวพิเศษ
part ของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวออสเตรเลียเป็น part แท้นะที่สำคัญเป็น จี อาร์ เอส
หน้าตามันดูต่างจาก Revo ปกติบ้านเราเลยอะแล้วชุด part มันทำให้แบบรถมันดูแบบใหญ่มากขึ้นเลยนะ
มันดูหล่อกว่าบ้านเราเยอะเลยอ่ะพี่
เออ
เห็นสวิฟคันข้างในเปล่าดีกรีแชมป์นะ
คันนี้เหรอ
เออ
ตำแหน่งนั่งเป็นไงคุณ cockpit รถแข่ง
ยอด
คุณ
โอ้แล้วดูแผงประตูเขาเก็บงานโคตรดีเลย
ไล่น้ำหนักหมดอะใช่ปะ
นี่นี่นี่พี่เพื่อนพี่เพื่อน
เจ้าของอู่อินไซต์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมศินพงษ์ไตรรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเพื่อนนะครับก็เป็นนักแข่งรถแล้วก็ทำอู่ครับ เข้าวงการแข่งรถแรลลี่ได้ยังไงก็คือตั้งแต่เด็กๆนะครับ ห้าหกขวบอะครับ ไปดูคุณพ่อแข่งรถแล้วก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็มีโอกาสได้มาแข่งรถจริงๆ ปี เก้าแปด เก้าเก้า ไปแข่งรถประเภททานโทฟี่ เป็นเนให้คุณพ่อ แล้วก็ได้แชมป์ประเทศไทยกับคุณพ่อ ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณสิบห้า
เอ้านี่เรายังดีดลูกแก้วอยู่
เล่นเกม อยากได้เล่นเกมได้
ครับ
พี่เขาเป็นเนเป็นแบบเป็น
ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
แชมป์ประเทศไปแล้วอะไรเงี้ย
เออ
สองพันสิบสองกับ สองพันสิบสาม เอารถที่ตัวเองสร้างที่เมืองไทยไปแข่งที่ Australasian Safari ปีแรกไปปี สองพันสิบสอง พ่อได้แชมป์ประเภท ที หนึ่ง ได้ Best Pace Overseas Driver นั่นคือสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุด คือการที่เราเอารถที่เราสร้างในบ้านเราไปแข่งในเมืองนอก
ซูซูกิคันนี้พี่มันคือแชมป์อะไรพี่
รถ แชมป์ประเทศไทย Super ทู ดับเบิลยู ดี Category ทู เพื่อนคนคนอินเดียที่ผมไปเที่ยว
ครับ
เขารู้จักจากเพื่อนคนนั้นแนะนำมา เขามาบอกผมบอกว่าเขาอยากจะมาแข่งรถในเมืองไทย เขาบอกอยากใช้ Swift พอเขาบอกว่าอยากใช้ Swift ผมบอกว่าทำได้ ยี่สิบ วันในการสร้างจากรถบ้านเป็นรถแข่งสนามแรกเนี่ยผมคุยกันว่าผมอยากให้เขาขับเครื่องยนต์เดิมใส่กล่องทำอะไรพวกนี้เพื่อที่จะให้มันมีกำลังให้มันขับง่ายขึ้นมาหน่อย
ครับ ครับ
แล้วก็ไปแข่งสนามแรกที่กาญจนบุรี เขาได้ที่หนึ่งในรุ่น Super พันหก ได้ที่สองของ Super ทู ดับเบิลยู ดี ในสนามแรก รถคันนี้รวมทำรวมซื้อรถทั้งหมด
เลย ก็แข่งได้เลย
เก้าแสนล้านหนึ่งไม่เกินเนี้ย
ตัวเครื่องได้ทำอะไรไหมพี่
มีแคมทำฝาเพิ่มกำลังอัดท่อนล่างเดิม
และแรงม้ามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่
คันนี้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่า
รถที่พี่ใช้คือรถอะไรพี่
เอ่อ Revo ครับ มันเป็นรถบ้านเราเนี่ยแหละ แต่ว่า part โป่งล้อกันชนหน้าอะไรพวกนี้มันจะเป็นสเปคออสเตรเลีย เขาเรียกว่า ที อาร์ เอส Gazoo Racing Sport กันชนหน้าโป่งเปิงเลยก็ประมาณแสนกว่าบาทแค่นี้นี่
อ๋อโอ้
ใส่แล้วมันสวย
โช้คพี่ก็ทองทองมันน่าจะเอาเรื่องนะ <laughs> โช้คทองทองเนี่ย
ครับ
โช้ค Öhlins ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ประมาณแสนกว่าบาทครับ
แล้วเป็นไงพี่กับล้อยางของ Lenso
วันนั้นเท่าที่ลองขับก็โอเคนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเสียงก็ไม่ได้ดังมาก
ครับเพราะยางตัว อาร์ ที เอ็กซ์ เป็นดอก อาร์ ที
Rough Terrain
ใช่ครับ
Rough Terrain ได้ทุกสภาวะ
แล้วตัวล้อแม็กอะครับพี่เวเลอร์
ผมว่ารูปลักษณ์มันก็แข็งแรงนะ ดีไซน์ก็เป็นสไตล์แบบอเมริกันร่วมสมัยครับ
ครับ ใช่เป็นยุคยุคสมัยที่แบบเขาเขาไอ้นี่
ใช่ช่วงนี้ ล้อสไตล์อเมริกันจะแบบว่าคนจะชอบกัน
ครับ แล้วตัวเครื่องทำอะไรไหมครับคันนี้
เดิมเลยครับ
ล่าสุดพี่เขาเป็นเนให้ใครนะครับ
เพราะ
นาเลงครับ
นานาเล้ง
นาเลง
อยู่ในทีมอะไรครับพี่
Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับ ล่าสุดที่ผ่านมาคือรถเป็นรถใหม่ เราก็ได้ไป test ไปอะไรกันก่อนแข่ง ทุกอย่างมันก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ดีเลย รถดีกว่ารถเก่าแบบเยอะมาก อย่างที่ผมบอก ดวง ดวงเราอาจจะไม่ดีในปีนี้เราก็ไปเจอปัญหานิดๆหน่อยๆ แต่ก็แก้จนรถแข่งเนี่ยสามารถแข่งจบการแข่งขันได้
ครับ แข่งแข่งเนี่ยใช้เวลากี่วันนะพี่
ทั้งหมด ห้า วันครับ วันหนึ่งประมาณ สองร้อยกิโล แล้วก็อีกสองร้อย ล่องตกใจสามตัว ซ้ายขวาลึก ตรงนี้แหละ
กระดาษที่เขาถืออะพี่มันเป็นยังไงพี่มันเป็นเส้นทางหรือมันเป็นยังไง
มันก็เป็นภาษาของเขาคือทิวลิป อย่างอันนี้ก็จะเขาก็จะบอกว่า สี่ร้อยสามสิบ เมตร เป็นฝายเป็นทางน้ำผ่าน ตกใจสองตัวให้ระวัง ลูกศรลงขึ้นก็หมายความว่าเราต้องลงแล้วก็ขึ้นไป คำสั่งต่อไปจากตรงนี้มาถึงตรงนี้อีก ห้าร้อยสามสิบ เมตร โค้งซ้ายไป เก้าสิบ เมตร ติดที่ตันซ้าย
ครับ
แล้วก็เข้า speed limit เป็น speed limit zone ที่เราวิ่ง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ขึ้นถนนดำ
ครับ
อันนี้สมมติอันนี้ใช้พรุ่งนี้
อ่า
วันนี้เขาก็แจกเราประมาณหกโมงทุ่มหนึ่ง แล้วเขาก็จะ brief ว่ามีอะไรที่มีอันตรายเพิ่มเติมจากในนี้ เราก็จะมีเวลามานั่งเขียน detail เขียนรายละเอียดหรือ mark สีเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
และและเคยหลงไหมพี่
โอ้ย
<laughs> เสียเสียงลงเลย
มันต้องมีครับ มันต้องมี ขับไปเนี่ย คนขับเขาจะ concentrate กับเส้นทางตลอดถูกไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องหันกลับมาดูทรายคำสั่งต่อไปแล้วว่าคำสั่งต่อไปเนี่ยคืออะไร เพื่อที่จะเตรียมบอกเขา
อยากให้พี่เขาจำลองสถานการณ์ตอนที่
เวลา
ได้ครับ
เขาเป็นเน
เป็นเนใช่ไหม
ได้ครับ อย่างตรงนี้ครับ เราก็จะสั่งไปข้างหน้า ประมาณสัก สี่ร้อย
ครับ
บิดซ้ายขวาสะพานปูน ตอนนี้ก็เหลือ สามร้อย สองร้อย
คือพี่ต้องบอกบอก
ก็จะทอนระยะให้นาเลงด้วย
อ๋อ
แล้วก็จะถามแกบางที บางทีจะถามแกว่าเห็นไหม ถ้าเขาเห็นแล้วผมก็จะเปลี่ยนไปอีกคำสั่งหนึ่งเลย
ครับ
ไปสองร้อยเก้าสิบหนุ่มตกใจสองตัว เหลือห้าสิบแล้วก็บิดซ้ายขวาสะพานปูน
อ๋อเขา
ก็บิดซ้าย
อ่าครับ
ขวาขึ้นสะพานปูนตรงไปพยายามพูดให้น้อยสั้นที่สุดให้เข้าใจง่ายที่สุดประมาณนี้ครับอีกหกร้อยทีตันขวาขึ้นทางเมนต้องเอาทุกอย่างมาประกอบกันให้เรามั่นใจครับว่าเรามาถูกทางถ้าเกิดว่าระยะได้แต่ทางไม่เหมือนแสดงว่าเราลงแล้วเราก็ต้องกลับไปหาทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยก็จะเป็นทีตันขวาขึ้นทางเมนถูกไหมข้างหน้าเป็นทางเมนใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทีตันขวาเงี้ยข้างหน้าเขาจะเขียนเป็นคลองเราก็ต้องบอกคนขับด้วยว่า
ครับ ครับ อ่า ให้ระวัง
ให้ระวังนะข้างหน้าลึกคนขับก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเราสาดขึ้นไปโยนขึ้นไปไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วแล้วน้าเขาเคยพาหลุดไหมพี่
ไม่เคยครับนั่งกันมาสองปีแกไม่เคยพาผมหลุดเลยมีแต่ผมพาแกไปเที่ยวตลอด
อ๋อ
บางคนก็คิดว่ารถรถแรลลี่เนี่ยจับต้องยากเข้าถึงได้ยาก
ครับ
รถแพงของแพงจริงๆแล้วไม่แพงเลยอย่างที่ผมบอกเราก็ทำรถตามงบประมาณที่เรามีแต่ขอว่าเริ่มทำให้ถูกทางรถคันละหลักแสนก็สามารถที่จะชนะได้ถ้าคุณมีความเข้าใจกับรถคุณมีทักษะคุณเข้าใจว่ารถประเภทนี้ต้องขับยังไงรถแบบนี้คุณต้องขับยังไงถ้าใครสนใจอยากจะมาแข่งรถแรลลี่เนี่ยเข้ามาศึกษาเขามีเพจมีอะไรมีสังคมที่เป็นในออนไลน์ครับของกลุ่มแรลลี่เข้าไปสอบถามดู
อืม
ทุกคนน่ารักมากเลยนั้นตอบได้ดีอะไรทุกอย่าง
อยากให้พี่เพื่อนฝากร้านหน่อยครับ
ครับก็อู่อินไซต์นะครับก็รับทำรถสร้างรถแข่งทำรถบ้านได้ทุกอย่างครับติดต่อ Facebook Insight Garage ได้เลยครับ